สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ มาพบกับ สาวนางกับน้องลูกจันคือเก่าพี่น้อง สบายดีเนาะพี่น้อง เอฟ ซี คู่กูคู่คนสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด
หาที่นั่น้แม่ไปเลย
ออยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง
ถ้าเขายัง สวัสดีพี่น้องมือนี้ก็มาพบกับน้องจันมือนี้น้องจันก็ สิพาพี่น้องมาขุดจิโล
เป็นบ่ขุด
กิน กินยามแลงมือนี้
<laughs> ขุดจิหลอกินยามแลงพี่น้อง <laughs>
มือนี้เฮาไก่อยู่ไฮอยู่หน้า
เออมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้องออกมา ออกมาเฮ็ดเที่ยงนาพี่น้องมาอันนี้เดเที่ยงนาเฮาพี่น้อง น้องคำแสงกับอ้ายแล้วเป็นคนอันนี้เฮ็ดเฮาขึ้นปีนบ่เป็นนะพี่น้อง หาของกินมื้อเช้านี้เช้านางกะเลาะเฮ็ดมาแกงกินต้นเพนเนาะพี่น้องอันนี้ก็สาวนางสิหาขุดจิรอขุดจุจีเมื่อกินตอนแรกเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่มี ของกินเนาะพี่น้องต้องหาแบบ หาไปกินเองเนาะพี่น้อง
แม่คนก็บ่เห็นดูมันบ่แม่
เบิ่งว่าสิได้หรือบ่ นี่พี่น้อง น้องลูกจันกำลังขุดอยู่พี่น้อง
ลุกไปเลยลุกไปเลย
จักขุดเป็นจักว่าสิได้กินอยู่บ่เนาะมื้อนี้ <laughs> ขุดติล่ะ
นี่เด้นี่นี่ก็ได้กินอยู่แต่ว่า
โอ้ยเนาะพี่น้อง ถ้าขุดพุ่น ขุดดีๆติล่ะ สิได้พอโตอยู่บ่มื้อนี้
บ่ลึกค่ะ
นั่งขุดดีๆติล่ะ
เออมันถือ
ถ้าขุดจิรอพี่น้องสิได้กินอยู่บ่ล่ะ อยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาพี่น้องนี่เที่ยงนาเฮาสาวหลาดก็นอนน้องย่าหน่อยก็นอนเนาะ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็คือบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองสามโมงแล้วพี่น้องนี่บรรยากาศอยู่ทุ่งนาทุ่งไร่พี่น้อง นี่ก็เที่ยงเช้าหน้า ขุดรอบๆเที่ยงนี่แหละพี่น้องกล้วยจิรอหลายแต่โตมันบ่ทันได้ใหญ่ปานใดพี่น้อง นี่ ได้จักโตล่ะ ได้สี่ห้าโตพี่น้อง เบิ่งกันว่าสิได้พอกินอยู่บ่มื้อนี้ โอ้ยสิได้กินอยู่บ่เนาะ
ยัง กูก็ขุดได้แหละ ให้แม่หูมันไปใส่บ่เออนี่เด้หน่อยๆนี่นี่
นี่
มันบ่
ขุดไปติล่ะ
มันไปซักมันนะฮะ
กว่าสิได้พี่น้อง เลิกขนาดเลย ไปแล้ว
เอาใส่เลย
บ่ทันได้ปงปีกนะพี่น้อง ปีกบ่ทันได้หุ้มก้นจ้ะ ไป
ไป นี่หยัง อย่าพามาถ่ายคลิปอยู่ ไผสิเว้า ได้อีกแหละ เอาใส่ก่อน
น้อย ตัวอีหยังวะนี่ตัวอีหยังวะนี่แม่ได้ตัวอีหยังวะ
ไป
ลากินเป็นบ่ กินเป็นบ่เจ้าบ่
ละถูนี่บ้างถูไว้ ถู ถูบ้าง
ถูกไหมลูกถูกไหม
ถู บ่ถูกกระถู ถ่ายใกล้ๆก่อน
โอ้ยตัวอะไรวะน่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย นี่ ตัวอะไรวะเนี่
อ่าได้อีกแล้
ย
วนี่
ฮะ กิโล กิโลบ่เบิ้ง กิโล
และถูกกล้องในบ้างถูไว้
ถูกไหมลูกถู ถูกไหมลูก ถูกกันไว้
ถูก่อน
ถือถือถือ
ไป
ยังยังมาพี่มา
มาไป
ยังหน่อยยังมาพี่
อ่าเจออีกคนหนึ่งแล้วเนาะ ละ ไปดีก่อน นี่หนังดี
<laughs>
ดีหนัง
เออหนองคือ
มาห้องนะ ห้องนะ ห้องนะ เออจี จีจุดจี
เด้อันนี้หน่อยอันเนี้ย
ไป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 เอาวันนี้
ซับหัวขาดเลยพี่น้อง เอาใส่
คัดก็คัดเนาะพี่น้อง
เอาน้องพี่น้อง นี่พี่น้องบรรยากาศทุ่งนาฝนตกพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ นี่พี่น้อง ฝนตกบรรยากาศอยู่ทุ่งนาทุ่งไร่พี่น้องเอ้ย นู่น ฝนตกพี่น้อง ตอนนี้ประมาณบ่ายสามสี่โมงแล้วพี่น้อง ทำตอนแรกเลยพี่น้องฝนตกพี่น้อง นี่แหละเจ้านางคุดกับบริเวณแถวนี่แหละพี่น้องคุดแถวเที่ยงนี่แหละ อันนี้ลบฝนก่อนพี่น้อง ฝนตกลบฝนก่อน น้องลูกจันให้เมื่อเที่ยงล่ะ คุณ คุณพี่น้องตกแห้งเติบอยู่ บไดอยู่บรรยากาศแบบนี้ประมาณ เกือบสิบปีนะพี่น้อง ที่สนางบไดอยู่บรรยากาศแบบนี้ คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้อง ธรรมศาสตร์ผู้ใดมักแบบธรรมศาสตร์มักแบบอันนี้พี่น้อง ทงไฮ่ทงหน้าเนาะพี่น้อง จะสิประมาณนี้พี่น้องฝนตก อืม
พี่น้องตอนนี้ก็ <laughs> ฝนตกพี่น้องเอ้ย มาแต่พากันไปอ่ามั่งไปหยัง ไปเก็บเศษไม้อยู่ในเถียงเก่าเนาะ ฝนตกห่ำครับพี่น้องเอ้ย แม่ก็มาแต่หาเฮ็ดพี่น้องก็เปียกอีกนี่
เปียก หนาว
เถียงเถียงเฮาก็มุ่งมาแล้วพี่น้องยังอ่าลบบ่ได้เนาะ
อยู่ในกี่ดินเลยแล้ว
มันลบบ่ได้พี่น้อง
อะไร
ข้าก็หอม
โอ้สบายดี พี่น้องแต่ละคนเนาะแต่ละคน
อ่าสบายดีเด้อพี่น้องเอ อ แม่เบิ่นไปหาหลอกขุดอ่า ขุดจุจี
พุทธิจีบ่ได้
ลวงไปเลยพี่น้องไปได้เฮ็ดเพาะมาพี่น้องอู้เบิ่ง พื้นเที่ยงนาเฮาก็ต่ำเนาะ น้ำมันไหลเข้ามา
นี่พี่น้อง โอ้โหพ่อพายพาย
เก็บของ
อู้มีตัวน้อยใหญ่ๆเนาะ
อันนี้จีจีถ้านางคุดพี่รอ
ที่รอ โอ้หน่วยใหญ่ก็ยังอ่อนเนาะ แสดงว่ามันออกใหม่พี่น้อง หน้าพอเต้าเลยตัวแม่ หน้าเอง
โอ้นั่นถูก
เออแสดงว่าทางหัวหน้าพอเต้าพุ่น ทางหน้า หน้าหยังหน้าเต้นหน้า
เออเออถ้าถูกข้างหน้าเก่า
แต้นหน้าเต้น ทางหน้าเก่าฮะ
ออกแล้ว
หัวหน้าพอเต้านี่ออกเขาเก็บมากระถวยหน่อยหนึ่งนี่เด่น รวมพวกสาร
ไปจุดเนาะ เราเป็นเมื่อแล้วขนาดจะเป็น แล้วบริเวณต่างๆครับ
ถ้าว่าพ่นตก ด้นเนาะพี่น้องเนาะตกด้นตกอ่าซ้ำนี่แต่ว่าตกด้นนั่นน่ะ น้ำนี่ ข้างก็ข้างข้างหน้าร้ายพี่น้อง ตอนแรกนี่ยองมันยังกบพี่น้อง นะตอนแรกสองมันยังกบยังเขียดพี่น้อง ถ้ามันตกด้นๆนี่น้ำขังเนาะ ช่องไม่โหลดนี่เฮ็ดหยังอันนี้
เอา
จากเข้ารถไปแจ้งเว้ย ฮะ
ดู ดูจ้า จ้า มามามา
จะเฮ็ดหยังเนี่ย
เอาเด้อ
กินข้าวบ่ กินแม่เนี่ย
โอ้
กินข้าวต้ม
กินข้าวต้ม เฮ็ดเป็นคนหูที่ใดพี่น้อง
อยากลอง ว้าย
พาเรื่องพาแตกพี่น้องเนาะ การที่ได้อำลาพาจากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเป็นกำลังใจในพี่น้องช่วงเย็นช่วงเย็นเด้อ ผ้าไหมผ้าไหมพี่น้อง บ๊ายบาย